ทอดจนมันกรอบหมดเนี่ย
จนมันเบิดฟองอันนี้
อ๋อจนมันเบิดฟอง
ฟองมันนิ่งๆเดี๋ยวเอาออกเลยนะ
เพิ่นก็มาอยู่บ้านได้ 3-4 เดือนแล้วเนาะพี่น้อง มาเปิดร้านขายมันทอดกล้วยทอดเนาะ
บ่อายทำมาหากินก็เฮ็ดได้เบิดแหละอิหยังก็ได้
แม่นตอนนี้ก็มีลูกค้ามาซื้อเนาะพี่น้อง แซ่บบ่ แซ่บบ่ <laughs> เอาเลยเอาเลย
อ่า
ลูกค้ามาซื้ออีกแล้วพี่น้อง ลูกค้าเนาะ ร้านขายมันทอดกล้วยทอดใครสนใจก็ แวะมาลองชิมได้พี่น้อง อยู่บ้านนาคำเนาะ สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจอน Channel มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับเฮาคือเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้บ่าวจอนก็สิไปรีวิวร้านขายกล้วยทอดมันทอดเนาะพี่น้องก็สิเป็นร้านของลุงของบ่าวจอนเองเนาะเพิ่นกำลังจากกลับมาจากกทมก็ มาเปิดร้านขายกล้วยทอดมันทอดพี่น้องก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นขายได้จักเดือนเนาะบ่าวจอนก็หากะฮู้พี่น้องมื้อนี้ก็มีโอกาสเนาะก็สิไปลองชิมลองเบิ่งพี่น้องก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นจังไดเนาะรสชาติสิแซ่บหรือบ่แซ่บพี่น้องโอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งไว้สรุปกันเลย นั่นสิเป็นเฮือนของเพิ่นเนาะ โอ้เพิ่นก็อยู่เฮือนพอดีเนาะพี่น้องเพิ่นกำลังทอดมันอยู่เนาะ เนาะ กำลังทอดอยู่พี่น้อง อันนี้สิเป็นโตที่เพิ่นทอดแล้วเนาะ อันนี้สิเป็นมันบ่เนี่ย
มัน
อันนี้สิเป็นมันเนาะพี่น้อง เป็นมันอย่างน่าจะเอามาทอดเนี่ย
ฮะ
มันอย่างจะเอามาทอด
มันแก้วบ้านเฮาดิ
อ๋อมันแก้ว
สีเหลืองกับสีอิฐ
เนาะพี่น้องอันนี้สิเป็นกล้วยเนาะกล้วยกับมัน เจ้าเฮ็ดขายแต่เหิงแล้วบ่นี่
3-4 เดือนแล้วมั้ง
3-4 เดือนแล้วอ๋อ3-4 เดือนแล้วเนาะพี่น้อง ตั้งแต่มาแต่กรุงเทพก็มา เฮ็ดกล้วยทอดขายเนาะ เฮ็ดกล้วยทอดขายมันทอดขายพี่น้อง อันนี้เจ้าขายส่งนำแล้ววะเนี่ย
เออขายส่ง
อ๋อขายส่งนำเนาะ พวงหนึ่งมีจักถุงนี่
15 ถุง
15 ถุงพี่น้อง ถ้าขายส่งเนี่ยเท่าใด
10,000
10,000 10,000 กีบเนาะพี่น้อง ถ้าขายเป็นห่อเด้
ฮะ
ถ้าขายเป็นห่อ ถ้าแบบคนซื้อมาซื้อย่อยซื้ออย่างไรนะขายแบบ
ขาย
เด็กน้อยมาซื้อ
จะเป็นห่อละพัน
ห่อละพันอ๋อ ห่อละพันกีบเนาะพี่น้อง
ให้กำไรลูกค้าหลายๆเลยนะ ห่อละพัน
<laughs> อันนี้เจ้าเฮ็ดขายส่งเส้นไหนนี่ส่งตลาดนะบ่หรือว่ามีคนมาหับ
มีหลายบ้านอยู่มาครับ
อ๋อ
มันเพื่อก็เฮ็ดบ่ทันเพื่อก็ทันแหน่บ่ทันแหน่
อืมมีหลายหมู่บ้านเนาะพี่น้องมาหับไปขายเนาะ คนก็ไปขายตามบ้านตามหยังตามร้านค้าตามเฮือนเนาะ อันนี้สิเป็นมัน กลับมาจากกทมก็มาเฮ็ดอาชีพ ทอดมันขายพี่น้องอันนี้อยู่กรุงเทพเจ้าก็เคยเฮ็ดขายบ่หรือว่าหากสิมาเฮ็ด
บ่ เฮ็ดอยู่บ้านเฮานี่แหละ
อ๋อ หากสิมาเฮ็ดเนาะพี่น้อง
ศึกษาเอา
คิดว่าเจ้าเคย เฮ็ดเคยขายอยู่กรุงเทพ
บ่เรียนเฮ็ดเอาอยู่บ้าน
เจ้าได้สูตรมาแต่ไส
ฮะ
ได้สูตรมาแต่ไส
<laughs> เอาเบิ่งนำมันนี่แหละนำคลิปนำวิดีโอนี่แหละ
อ๋อ
เฮาก็ ความรู้เฮาก็ได้มาจากวิดีโอนี่แหละ
อืม
ก็คือนี่แหละคือตัวถ่ายจังซี่แหละ
ถ้าใครอยู่ใกล้ บ้านแถวนี้ก็มาอุดหนุนเพิ่นได้เนาะพี่น้องบ้านนาคาเมืองไชภูทองแขวงสะหวันนะเขตเนาะ เพิ่นก็รับส่งนำเนาะ คนก็มารับเอาอยู่เฮือนเพิ่นเนาะ นี่พี่น้องเพิ่น ห้อยขายตามหน้าบ้านเนาะ เดี๋ยวสิซื้อไปฝากซัพพอร์ตเพิ่นเนาะจักพวง เผื่อเพิ่นกินเผื่อเพิ่นติดใจเนาะเผื่อมารอบหน้า สิได้ซื้อไปให้เพิ่นอีกเนาะ พวงละ 10,000 พอซื้อเนาะพี่น้อง มี 15 ถุงเนาะ ถุงละ 1,000 กีบ บางคนก็มาหาซื้อไปขายตามบ้านตามเฮือนเนาะ ตามร้านค้า ขายให้เด็กน้อย ขายถุงละ 1,000 กีบ ก็สิได้กำไรโต 15 ถุงเนาะพี่น้อง สิได้กำไรพวงละ 5,000 เนาะ อันนี้สิเป็นมันที่ยังบ่ทันทอดเนาะ อันนี้ เจ้าเอาหยังผ่านนี่
เอกมีดสองคม
อ๋อ เอามีดสองคม อ๋อ พี่น้องนะ เพิ่นผ่านบางๆ เนาะ กระทะ เป็นไดช่วงนี้ขายดีบ่
ดีอยู่ ดี
ขาย
ช่วงนี้เขาเปิดโรงเรียนเด้
อ๋อ ขายดีเนาะพี่น้อง ก็พอได้ขายเนาะ มาอยู่บ้านเฮาก็จักสิเฮ็ดหยังเนาะ ต้องหาแนวเฮ็ดแนวขายเนาะพี่น้อง ถ้าอยู่ซื่อก็บ่มีเงินใช้เนาะ บ่าวจอยสิลองชิมเบิ่งเป็นแนวใดรสชาติ หวานมันกรอบพี่น้อง พุ่นก็สิเป็นซุมลุงเพิ่นเนาะ พากันนั่ง
มันนะ
พากันนั่งพิงแดดอยู่เนาะ
เฮ้ย ข้าขาด มาหลับมัน นั่งชลุสลายไปมาหลับมัน
โอ้
หลับกล้วยทอด มาแล้วเราเอง
ทอดจนมันกรอบบ่เนี่ย
จนมันเบิดฟองอันนี้
อ๋อ จนมันเบิดฟอง
ฟองมันนิ่งๆ เดี๋ยวเอาออกเลยนะ
เพิ่นก็มาอยู่บ้านได้3-4 เดือนแล้วเนาะพี่น้อง มาเปิดร้านขายมันทอดกล้วยทอดเนาะ <laughs>
สู้หน่อยพ่อค้าสู้หน่อยว่าสู้ๆกับธุรกิจ
มาอยู่บ้านก็ได้อาชีพติดโตเลยเนาะพี่น้อง บ่หาหยังมาขายเพิ่มอีกบ่ หรือว่าสิขายแต่กล้วยทอดมันทอด
มันเฮ็ดบ่ทันแล้วจ้ะ
อ๋อตอนนี้ก็ยังเฮ็ดบ่ทันล่ะติ
ยังบัวลอยไข่หวานมา
ตอนนี้ก็ยังเฮ็ดบ่ทันเนาะพี่น้องขายดีขนาดเนาะ
มือพ่อมือ
ลูกค้าสั่งก็ บ่พอกันเนาะเพิ่นว่า
ถ้าหลับไปขายอยู่ตอนนั้นโรงเรียนเนี่ย เรียนละคำ
ขายดีเดี๋ยวนี้อยู่บ้านเฮาดีกว่าบ่ต้องไปแล้วกรุงเทพ
ว่าสั้นเลยเจ้า
หรือว่ายังสิไปอยู่บ่
บ่ไปดอก
อ๋อ อยู่บ้านเฮาได้มีแนวเฮ็ดครับอยู่บ้านเฮาดีกว่าเนาะพี่น้องสบายใจกว่าเยอะเนาะ
โอ้ยงานมาได้อยู่เดือนหมื่นกว่าบาท
อืม เอาบัตรเวลาเจ้าไปหับ อยู่ใส่พวกมันพวกกล้วยนี่
ตลาดมีตลาดมาส่ง
อืมมีตลาดมาส่งอีก
อ่า
คิดว่าไปหับซื้อตามตลาด
เพิ่มกับตลาดนะครับหมด
สั่งกับเจ้าไว้แล้วก็ไปเอามา
อ๋อ สั่งกับเจ้าไว้ ก็ไปเอาเนาะ
บ่อายทำมาหากินก็เฮ็ดได้เบิดแหละอิหยังก็ได้
<laughs> แม่นนั่นแหละ โอ้เจ้าเฮ็ดได้ส่ำนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว ผู้ชายบางคนบ่กล้าขายบ่กล้าเฮ็ดได้เนี่ย
คุมื้อนี่มันเบิดสมัยแล้ว
เมื่อสมัยอายแล้วเนาะ
สมัยอาย งานเก่งก็อยู่ต่อไผอ่อนแอก็แพ้ไปพอ
<laughs> แม่น
ไปเข้ากล้องเลยบอกไป ลงกล้องเลย
ลงทุนซื้อเครื่องซื้อของในเบิดเท่าใดเนี่ยพวกมันพวกกล้วยเนี่ยแต่ละ สุดแต่ละเทื่อเนี่ย
แล้วแต่ แล้วแต่เฮาสิลงใหญ่หรือลงน้อยนะ
อืม
อันเฮาลงใหญ่นี่ก็ประมาณ ตกอยู่ประมาณ4-5แสนนี่นะ
4-5 แสน
เออ
4-5 แสนกีบเนาะพี่น้อง ถ้า ไล่เป็นเดือนนี่ได้เดือนเท่าใดเนี่ยรายได้
คิดเฉลี่ยบ่
เฉลี่ย
เป็นเดือน ก็เติบหนึ่งอยู่ พออยู่ได้
ได้บ่หลักหมื่น
ฮะ
หลักหมื่น
หมื่นบาทนี่บ่
อืม
ประมาณกลางๆนี่แหละไปเรื่องกลางๆ
อืมประมาณนี้เนาะพี่น้อง ครับพออยู่ได้เนาะ
เพราะว่าหยังเพราะว่าครับไอ้แต่ละมื้อเราต้องใช้ไปแต่ละมื้อ
แม่นแม่นอยู่บ้านเฮามันใช้จ่ายหลายเนาะ
เออ
บ่จักค่าหั้นค่านี้มา
ของที่มันแห้งมาเลย
มันบ่ได้เป็นแนวเก็บส่ำนะบ่ได้
มันบ่ได้เก็บเป็นก้อนคืออยู่เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเนาะพี่น้อง อยู่กรุงเทพแหละเฮาเฮ็ดงานเฮาเก็บอย่างเดียวเนาะอยู่บ้านแล้วมัน ใช้จ่ายหลาย ตอนนี้ก็ สุกแล้วเนาะพี่น้องกำลังสิเอาขึ้นจากกระทะเนาะ
เดี๋ยวขาประจำไปนั่งโต๊ะเอกซิม คนรีวิว แม่ไปพูดอะแม่เป็นลายเป็นลายลายไม่แม่ ไปพูดกันดูแม่มัน
เอาทอดนี่ต้องทอดไฟอ่อนๆบ่
ทอด
เนี่ย
อืม
ทอดได้ไฟถ้าเป็นไปได้เอาไฟแห้งที่สุดแห้งดี
อ๋อ
อันนี้เฮาไอ้ บ่ขยันเติมถ่าน
อืม ก็มีเตาแก๊สให้สบายเนาะ
อืม
ทอดใส่เตาแก๊สมันเอาปรับได้
ไฟอ่อนก็ได้แต่ใช้เวลา
แค่เลือดจัดไปเรื่องนะ
ไฟแห้งมันใช้เวลาหน่อย
ยังกรอบนะ เราเล่นได้ความร้อน
อืม
เพราะถ้าไปตามไปเยอะ มันไฟมันเสมอ แค่ต้องเล่นเสมอ
เพิ่นก็ทอดจนมันเบิดฟองพุ่นเนาะพี่น้อง เพิ่นจะสิเอาขึ้นเนาะ นี่ตัวทอดแล้วเนาะเนี่ย
บอกป่า ครับ
ถ่านเบิดบ่อ๋อ เติมถ่านใหม่เนาะ
แพงพี่น้องจอดขอบปากกาเลยนี่ ข้ามไม่ดำเลยมาตาดีเลยครับ
หาคนใจดีไอ้บริจาคแก๊สอยู่มันบ่มีแต่ตอนนี้
<laughs>
ท่านแก๊สหน่วยเปิดระดับเดียวเนี่ยให้กรอบฝั่งเนื้อจอด
เออเออ
เรื่องเลยมัน สิแจ่มกว่ากันเนาะ
อันนี้ไฟแห้งแต่เริ่มต้นผัดอ่อนลงอ่อน
อืม
เอออ่อนน้องว่า
ลง
อืม
กล้วยแบบบ่ได้เต็มที่ มันแก๊สยังเล็กเสมอแล้วว่า มันต้องกรอบกว่าไหน
นี่เป็นเฮือนเพิ่นเนาะพี่น้อง เฮือนสองชั้นเนาะ ข้างบนเป็นไม้ข้างล่างเป็นปูนเนาะ ส่วนลายบ้านเฮาก็ สิเป็นเฮือนสองชั้นเนาะพี่น้องหลายเนาะ เบิ่งวิธีเพิ่นมัดเนาะ เฮือนเจ้าใกล้แคมทางอันนี้ก็บ่เปิดร้านขายเครื่องโลด เหมาะได้แถวนี้มันได้บรรยากาศดีเด้ มันแคมทางเนาะนี่ คนผ่านไปผ่านมาหลายคน เปิดร้านขายลาบขายก้อยเจ้าว่าขายดีบ่จัก พอได้แล้วอยู่บ้านเฮา มันเป็นหมู่บ้านใหญ่เนาะเฮ็ดขายหยังก็พอได้ขาย
หาทุนในจักก้อนหนึ่งก้อน
<laughs> ยังบ่มีเงินทุนบ่ <laughs> อันนี้เป็นมันที่เพิ่นสั่งมาไว้เนาะพี่น้อง เป็นมันสีอิฐแล้วก็สีเหลืองเนาะพี่น้อง มันแก้วเนาะ โอ้แสดงว่าเพิ่นสั่งมาหลายเนาะพี่น้อง ทั้งมันทั้งกล้วยเนาะ มาอยู่บ้านเห็นได้ส่ำนี้ก็ถือว่าเก่งเนาะพี่น้อง อันนี้งานส่วนหลายจะสิเป็นงานของผู้หญิงเนาะอันนี้แบบ มาอยู่บ้านแล้ว จักสิเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องก็ต้องจำเป็นเฮ็ดเนาะถ้า ข้าแต่อายว่าผู้ชายเฮาบ่กล้าเฮ็ดกล้าหยังก็ได้อาชีพติดโตไปเลยเด้เนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็มีลูกค้ามาซื้อเนาะพี่น้อง แซ่บบ่ แซ่บบ่ <laughs> เอาเลยเอาเลย ตอนนี้ก็ได้หลายพวงแล้วเนาะพี่น้อง เพิ่นก็เฮ็ดคนเดียวเนาะพี่น้องคือบ่หาคนมาซอยเฮ็ดนะ
ขาแห้งยังบ่มี
<laughs> คือบ่หาลูกน้องมาซอยเฮ็ดติยังบ่มี ค่าแรงเพิ่นน่ะ
เดี๋ยวบัดปังๆก่อน
<laughs>
ปังๆเป๊ะๆสิจ้างอยู่ดอกลูกน้อง
จ้างลูกน้องติ ลูกค้ามาซื้ออีกแล้วพี่น้อง ลูกค้าเนาะ ร้านขายมันทอดกล้วยทอดใครสนใจก็ แวะมาลองชิมได้พี่น้อง อยู่บ้านนาคำเนาะ ถ้าเกิดมีคนสนใจแบบอยากสั่งหลายๆเนี่ย จะไปส่งบ่
แล้วแต่ถ้าสะดวกนะ
อ๋อ
ถ้าสะดวก
แล้วแต่สะดวกเนาะพี่น้อง
บ่สะดวกก็ให้เพิ่นมารับเอาเอง
ก็แล้วแต่เพิ่นสะดวกเนาะ หากส่วนหลายก็มีแต่ลูกค้ามาหาบเองบ่
อ่า
ส่วนหลายเพิ่นบ่ได้ไปหับส่งเนาะมีแต่ลูกค้ามาหับเอาอยู่ร้านเนาะพี่น้องมาหับเอาอยู่เรือนเพิ่นเนาะ คนมาหับเอาหลายบ่แต่ละคนหรือว่า แล้วแต่
บางคนก็หาพวง
คนก็หาพวง
10พวงก็มี
คนก็หาพวง10พวงเนาะพี่น้องโอ้หาพวง10พวงก็บ่แม่นน้อยๆเนาะ อันนี้6พวงเนาะพี่น้อง โอ้6พวงก็ หลายเติบเนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่จอนก็สิขอจบคลิปมาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อมาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้บ่จอนนำเนาะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้อง